มาย่างป่ากันอีกแล้วจ้าพี่น้อง มาเก็บสมุนไพรคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า พามาเดินป่าอีกแล้วจ้า ต้นไม้ปงใบเบิดเลยจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ ออกมาแต่ละเที่ยวก็เก็บเอาพี่น้องจ้า เก็บมาปั่นร่วมๆกันนะจ้า ของฟรีของดีมีประโยชน์จ้ะพี่น้อง ในป่านี่เลยจ้า ของฟรีของดีบ่มีในตลาดด้วยจ้ะพี่น้องแต่ว่าในป่านี่ มีแน่นอนจ้ะ เก็บได้จ้ะ แต่ว่าก่อนเก็บศึกษาดีๆด้วยจ้าพี่น้องจ้า มากินได้บ่แผ่บ่ โอ้ กำลังทายอยู่พี่น้องเอ้ย ตื่นหนาพี่บะ ท้องฟ้าก็งามงามมื้อนี้ อากาศดีพี่น้องจ้า อากาศดีต้องรีบออก มื้ออื่นวันอาทิตย์โมโหบ่า อากาศมันสิเป็นแนวใด พยากรพยากรณ์อากาศบอกว่ามื้ออื่น แดดสิบ่ดีซ้ำนี่ ฟ้าวออกค่าแดดพี่น้อง ดอกผักกาดหิน กำลังเริ่มออกเลยจ้าพี่น้องจ้า อีกจักหน่อยก็สิเต็มไปเบิด อากาศดีพี่น้อง ออกมายางตากแดดกันจ้า อยู่บ้านบ่ได้พี่น้อง วันเสาร์ พี่น้องเบิ่ง งามๆเลยจ้ะ กินได้จ้ะพี่น้องนี่ก็ได้อันเดียวก็ผักกาดบ้านเฮานั่นแหละ แต่ว่ามันสิออกขมๆแน่พี่น้องจ้าปลาผักเสียน ปลาที่ข่อยเคยมาเก็บมันแหละจ้า พี่น้องผู้เจ้าคือบอกมาเก็บอ้าวนี่นะ มันมีคนมาเก็บเลยพี่น้องจ้า มันเกิดดอกไปแหละ แซ่บแซ่บได้พี่น้อง ถ้าแม่นบ้านเฮานี่เนาะใบใหญ่ๆแบบนี้ แต่สิขายกันบ่หวาดบ่ไหว พี่น้องจ้ามาเก็บเอาเด้อ ข่อยก็เก็บเมื่อซ้ำนั่นแหละจ้า เดี๋ยวข่อยสิถ่ายมันออกดอกข่อยสิมาเก็บเอาพันธุ์มันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ข่อยก็สิเก็บเอานิดนึงเมื่อดองไม่กินจ้ะพี่น้อง ดองนี่ก็แซ่บๆได้ พวกเจ้าคือบ่มาเก็บเอาพี่น้องจ้า บ่อยากกินบ่บ่มักติ แซ่บๆได้ คุณน่ะ นี่แต่ยอดอวบๆ น้องจ้าเก็บมาดอง ดอกฟันสิงโต น้ำในใบ ดอกฟันสิงโตจ้า ดอกสีเหลืองแบบนี้งามงามได้พี่น้อง อันนี้นั่น ดีคัก กินหอดหากกินหอดใบ ดอกก็ไปนะไปดองเพชรน้ำผึ้งจ้า ฟันสิงโตพี่น้องจ้าสรรพคุณเพียบ พี่น้องตอนนี้กำลังออกจ้า อีกน้อยหญ้าพวกนี้ขึ้นกับบ่เห็นนะจ้า นี่ไงพี่น้องสลับกับดอกสีขาวๆนี่ อุ้ยงาม นี่บัวบกพี่น้อง ผักนอก ออกดอกสีเหลืองแบบนี้เต็มป่าเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ ใบกลมๆ โอ้ยพี่น้องจ้ะ แดดออกหนาข่อยก็สีดำและบาดเนี่ย ดำด้วยธรรมชาติ หาแต่พักพี่น้อง พักหลายๆ
Dag mevrouw.
<laughs> ใกล้สิฮอดรถแล้วก็เมื่อยเมื่อยบัดที่นี่ พี่น้องป่า พี่น้องจ้าไป ไปหารถจ้าพี่น้องไป เมื่อน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า หลายกิโลอยู่ได้มื้อนี้ก็ได้ มื้ออื่นก็สิออกอีกพี่น้อง แดดบ่มีพี่น้องล้างเฮือนข่อยนะ ออกมาแบบนี้เลยพี่น้องมานั่งเอาธรรมชาติอยู่พี่ ปลาก็สีเขียวแบบนี้เด้อจ้า โอ้ยลงมาขอดผู้ โอ้ยยางแบบบ่ถากันเลย โอ้ยพี่น้องยางเราเรายางไก่ดีแล้วก็นึกว่าเรา มานั่งถาข่อย โอ้ยเป็นไงอันนี้ ไม่ห่วงสันเลย ละวาน ค้ามานั่น ของกินเต็มกระเป๋าหลังแล้ววะ ขากลับก็มีแต่พักละวะในหลังในกระเป๋าหลังเราน่ะละวะ จักมันยังดอกละวะ ฝากยางก็น้อยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวผู้บ่าวสิมาสุดไป โอ้ขอยก็นึกว่าเรามานั่งถ่าข่อยแถวนี่พี่น้องจ้าบ่เห็นเลย บ่เห็นสนเราเลย สงสัยไปนั่งถ่ากันอยู่โลดผุนนี่คือ แค่นี้น้อยจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ เจอแล้วคุณ ลุงมาก มานั่งถ่าอยู่นี่ ปะ โอ้ยเฟลแมนสันดาว โอ้ยพี่น้องวันนี้คนหลายๆจ้ะ อากาศดี